สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับ โอ้ เจ้าของมาต้อนรับคักแท้เนาะนะครับ มื้อนี้วันที่ 30 นะครับ เอารถเกี่ยวมาส่งทางหน้าทางพ่อบุญจันทร์ มุขขันธ์นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีรถหลายคันนะพี่น้อง ออกมาจากสาขาอื่นนะครับ ตัวนี้ครับ รถแทรกเตอร์ มีฮอดเครื่องอัดฟางครับ ส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ สวนเพิ่นเนาะนะครับ ปลูกไผ่นะครับ ส่งมอบให้เป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเถียงนาเพิ่นนะครับ ออกมาอยู่ทางนอก ร่มเย็นดีนะครับ ส่งให้เพิ่นครับ เฮ็ดสัญญาอยู่บ้าน เก็บเงินอยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เข้า กข ก็ช้าไปแหน่ครับ ของดีนะพี่น้องเนาะ อยู่ได้บ่โดนเพิ่นว่า เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาไปเลยนะครับ มาพร้อมแล้วเงินก็ส่งให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางตาบุญจันทร์นะครับ หลายๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ทางพี้ละ ตำบลหนองแวงนะครับ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ศรีสะเกษนะครับ บ้านเฮาเองนะครับ ช่วงนี้ก็แถวนี้ก็พื้นที่ก็จะเป็นบ่แม่นนาแปลงใหญ่ปานใดนะครับ มันเป็นนาแปลงน้อยๆ เหมาะสำหรับรถเกี่ยวรองกระสอบนะครับ เพิ่นก็เล่นตัว DC 60 อยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็ขายออกเนาะ ขายออกแล้วก็มาหาตัว 70 นะครับ ก็ถือว่าซื้อรถได้ถืกเวลานะครับ สภาพก็สวยนะครับ ถ้าบ่ได้ส่งเพิ่นนี่ก็คือสิได้ไปหนองบัวลำภูพู้นล่ะพี่น้อง <laughs> ไปไกลไปหนานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าทางหนองบัวลำภูนำนะครับ ช้าหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวหาให้ <laughs> แต่สิทันบ่ทันดอกปีนี้นะครับ ก็ติดตามเอาล่ะพี่น้อง ติดตามเอา ผู้ใดเร็วกับผู้นั้นได้ละนะครับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ นะครับ ยามหน้าเกี่ยวก็หารถเกี่ยว ยามหน้าไถก็หารถไถล่ะนะครับ แต่ว่าเซลล์อาร์ตก็บอกง่ายๆว่าถ้ารถราคาแพงก็รถมันก็สภาพดีนะครับ ถ้ารถราคาถูกสภาพมันก็บ่ค่อยปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วก็มาเลือกเบิ่งเอา ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ ถ้าหม่องใดบ่ดีเซลล์อาร์ตก็จะบอก ก็พิจารณาเอานะครับ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้อีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็นรถอุ้มนี่แหละ แต่ว่าสภาพก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง เครื่องก็เฮ็ดมาแล้ว เพิ่นว่าเด้ แต่บ่ทันได้ลอง บ่ทันได้เห็นนะครับ ว่าสภาพมันเป็นแบบใด เครื่องเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวรอรถเข้ามาก่อน น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆล่ะนะครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามกันนะครับ ค่อยพิจารณาเอานะครับ ราคาเดี๋ยวสิเท่าใดก็บ่ทันฮู้คือกันนะครับ นี่ก็ให้พี่น้องตั้งราคาให้คือเก่านั่นแหละนะครับ สำหรับลูกค้า บรรยากาศดีแฮงพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีแฮงนะครับ เพิ่นปลูกไผ่ มีอุปกรณ์ทางการเกษตรเกือบครบแหละ ทั้งรถเกี่ยว รถไถล่ะ รถสีข้าวก็มีพร้อมนะครับ บรรยากาศนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่สำหรับช่องเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังเคลียร์เงินให้อยู่นะครับ เซลล์อาร์ตก็ลงนี่ละ ถ่ายให้เห็นนะครับ ของแท้แน่นอน 100% นะครับ บ่มีตั๋วมีต้มดอกพี่น้องนะครับ กำไรให้เถ้าแก่นิดเดียวนะครับ ก็เอานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับ เพราะว่าดันให้มันพุ้นละฮอดคือเพิ่นแน่ จัก 4,000 ตอนนี้กำลัง 3,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ผู้กดไลค์ให้นำเด้อนะครับ อีก 2 มื้อมาลุ้นกันนะครับ รางวัลที่ 1 สิเป็นของไผนะครับ สวัสดีครับ